ภาษาเป็นตัวกำหนดความคิดของคนในประเทศนั้น
Hello.
หลายคนอาจจะคิดว่าภาษาคือตัวกลางที่เราใช้สื่อสารกัน แต่รู้หรือไม่ว่าจริงๆแล้วภาษามีส่วนในการกำหนดความคิดของเรา และทักษะบางส่วนในชีวิตเราก็มาจากภาษาเช่นเดียวกัน ทำไมคนจีนถึงชำนาญเรื่องตัวเลข และทำไมคนอังกฤษและคนสเปนถึงมีมุมมองต่อเรื่องเดียวกันไม่เหมือนกัน
Estoy buscando la estación.
รวมถึงประเทศไทยว่าทำไมถึงมีการปลูกฝังเรื่องความอาวุโสตั้งแต่ยังเด็ก ทุกอย่างนี้สามารถอธิบายได้โดยสิ่งที่เรียกว่าภาษา แล้วภาษามีอิทธิพลต่อเราขนาดไหน
ลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง สนับสนุนโดยแอป Blockdit อยากได้ไอเดียใหม่ๆ ลองใช้ Blockdit รู้หรือไม่ว่าบนโลกใบนี้มีภาษาที่ใช้สื่อสารกันกว่า 7,000 ภาษาด้วยกัน ซึ่งแต่ละภาษาก็จะมีความแตกต่างกันไปในหลากหลายแง่มุม ไม่ว่าจะเป็นการออกเสียง คำศัพท์ หรือโครงสร้างในการสร้างรูปประโยคที่ไม่เหมือนกัน
You're saying it wrong. It's Leviosa, not Leviosa.
นอกจากนี้เคยสังเกตกันไหมคะว่าคนในแต่ละประเทศที่สื่อสารภาษาไม่เหมือนกัน ก็จะมีความคิดและวัฒนธรรมที่แตกต่างกันออกไป จุดนี้เนี่ยแหละค่ะก็เลยทำให้บรรดานักภาษาศาสตร์นั้นตั้งข้อสังเกตว่าจริงๆแล้วภาษานั้นส่งผลต่อความคิดและการกระทำหรือไม่ เลยมีการทำวิจัยและทดลองคนในแต่ละประเทศนะคะ ซึ่งผลการวิจัยนั้นระบุว่าแท้ที่จริงแล้วภาษาอาจจะเป็นตัวกำหนดความคิดของเราด้วยซ้ำไป มีหลากหลายทฤษฎีที่เกิดขึ้นเพื่ออธิบายเรื่องนี้นะคะ หนึ่งในทฤษฎีเหล่านั้นก็คือทฤษฎี linguistic relativity หรือทฤษฎีสัมพันธภาพทางภาษา ซึ่งถูกคิดค้นขึ้นโดยเอ็ดเวิร์ด ชาเพียร์และเบนจามิน วอฟโดยทฤษฎีนี้นะคะได้มีการแบ่งย่อยออกเป็น2แนวคิดค่ะ แนวคิดแรกก็คือภาษาเป็นตัวกำหนดความคิดของเรา ส่วนแนวคิดที่2ก็คือคนที่ใช้ภาษาต่างกันจะมีมุมมองและวิธีคิดที่ไม่เหมือนกันแล้วทฤษฎีนี้มีเหตุผลสนับสนุนอะไรอยู่บ้าง เราลองมาดูตัวอย่างจากผลงานวิจัยกันค่ะ เบนจามิน วอฟนะคะ ได้ยกตัวอย่างค่ะ โดยการเทียบภาษายุโรปกับภาษาอเมริกันอินเดียนนะคะ เพื่อให้เห็นภาพว่าภาษาที่ใช้ไวยากรณ์ต่างกันนะคะ จะส่งผลต่อความคิดของคนที่ใช้ภาษานั้นๆเนี่ยต่างกันไปด้วย อย่างภาษายุโรปนะคะ เขาจะมองว่าเวลานั้นมีตัวตนค่ะ คำว่ามีตัวตนคืออะไร คือเขาเปรียบเวลาเหมือนสิ่งของชิ้นหนึ่งค่ะสิ่งของเนี่ยเรามีหน่วยในการนับได้ใช่ไหมคะว่าของชิ้นนี้มีกี่ชิ้นกี่ชิ้น เวลาก็เช่นเดียวกัน มีหน่วยในการนับเหมือนกัน นั่นก็คือวินาที นาที ชั่วโมง ซึ่งการที่เขาให้ความสำคัญกับเรื่องเวลาแบบนี้นะคะ ก็เลยทำให้นำไปสู่การคิดค้นสิ่งประดิษฐ์ต่างๆเกี่ยวกับเรื่องเวลาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนาฬิกาปฏิทินนะคะ แล้วก็นำไปสู่การบันทึกเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ด้วย นอกจากนั้นนะคะ หลักไวยากรณ์ของภาษาในยุโรปเนี่ยอย่างภาษาอังกฤษก็ได้นะคะ เวลาที่เราเรียนตอนเด็กๆ grammar เนี่ยเขาจะมีให้ผัน verb ตามช่วงเวลาที่แตกต่างกันไป อย่างอดีต ปัจจุบัน อนาคต ก็จะใช้คำศัพท์ในการพูดหรือสื่อสารที่ไม่เหมือนกัน ในขณะที่อเมริกันอินเดียนเองนะคะ มองว่าเวลาเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่มีตัวตนค่ะ เป็นสิ่งที่วนเวียนเหมือนเดิม จึงไม่แปลกนะคะที่จะไม่มีการจดบันทึกทางประวัติศาสตร์ด้วยภาษาอเมริกันอินเดียน และก็สะท้อนมายังสังคมของคนที่ใช้ภาษาอเมริกันอินเดียนนะคะ ว่าเขาจะให้ความสำคัญกับการกระทำในปัจจุบันให้ดีที่สุดนั่นเอง ซึ่งตรงนี้ก็แสดงให้เห็นนะคะว่าถึงแม้เราจะพูดถึงสิ่งสิ่งเดียวกัน นั่นก็คือคำว่าเวลาค่ะ แต่มุมมองและวิธีคิดต่อคำนี้ก็จะแตกต่างกันไปตามแต่ละภาษา นอกจากความคิดแล้วนะคะ ภาษาเนี่ยยังส่งผลต่อทักษะในชีวิตของมนุษย์อีกด้วย สะท้อนมาจากงานวิจัยของศาสตราจารย์ด้านภาษาศาสตร์ที่ชื่อว่าเรล่าโบโลดิสกี้ที่ได้ไปเจอกับชุมชนชาวอบอริจินในออสเตรเลีย ซึ่งผู้คนในชุมชนนี้นะคะจะไม่รู้จักคำว่าซ้ายหรือขวาค่ะ แต่เขาจะเลือกบอกทิศทางโดยใช้ศัพท์ตามเข็มทิศ ยกตัวอย่างถ้าแปลเป็นภาษาไทยนะคะ ถ้าเขาจะบอกว่ามีมดเกาะอยู่ที่ขาของเราเนี่ย เขาจะใช้ประโยคว่ามีมดเกาะอยู่ที่ตะวันตกเฉียงใต้ นอกจากนี้พวกเขามักจะทักทายกันนะคะ ด้วยคำว่าสวัสดี แต่ก็จะต่อด้วยการถามถึงทิศทางด้วยนะคะ เช่น สวัสดี คุณกำลังไปทางไหน ซึ่งการใช้ภาษาแบบนี้นะคะ ก็ทำให้ชาวอบอริจินเนี่ยมีความเชี่ยวชาญมากๆค่ะ ในการระบุทิศทางได้ดี และนี่ก็ถือเป็นตัวอย่างแรกนะคะ ที่ทำให้เห็นว่าภาษานั้นส่งผลต่อทักษะของชีวิตมนุษย์ได้ ตัวอย่างถัดไปค่ะ คือการแยกเฉดสีของชาวรัสเซีย ยกตัวอย่างนะคะ ปกติถ้าเราจะพูดถึงสีฟ้าในภาษาอังกฤษเนี่ยเราก็จะใช้คำว่า blue เป็นหลัก แต่สำหรับชาวรัสเซียแล้วนะคะ เขาจะแยกเฉดสีแล้วก็เรียกสีฟ้าเนี่ยไม่เหมือนกัน อย่างสีฟ้าอ่อนเขาจะเรียกว่าโกลูบอย สีฟ้าเข้มจะเรียกว่าสีนี นั่นจึงทำให้พวกเขามีความสามารถในการแยกเฉดสีได้เร็วกว่าชาติอื่นๆ
สีเหลือง Yellow มีดอีโต้
และตัวอย่างสุดท้ายก็คือทักษะด้านตัวเลขนะคะ สังเกตไหมคะว่าคนจีนนั้นจะมีทักษะเรื่องของการนับเลขเก่งกว่าคนที่ใช้ภาษาอังกฤษ นั่นก็เพราะว่าการนับตัวเลขในภาษาจีนเนี่ยเรียบง่ายกว่าในภาษาอังกฤษนะคะ ยกตัวอย่างอย่างเลข 11 ค่ะ ภาษาอังกฤษจะเรียกว่า 11 ไปเลย ซึ่งก็เป็นศัพท์เฉพาะของคำว่าเลข 11 เนาะ 12 ก็เรียกว่า 12 อย่างนี้นะคะ แต่ในภาษาจีนเองเนี่ย 11 จะเรียกว่า十一ซึ่ง十一เนี่ยก็มาจาก十ที่แปลว่า 10 อีที่แปลว่า1นะคะ十一ก็คือ 11 หรือ 11 เลย เพราะฉะนั้นรูปแบบในการนับตัวเลขเนี่ยมันง่ายกว่ากันเยอะ ทีนี้เรามาดูอีกผลวิจัยนะคะ ที่บ่งบอกว่าภาษาส่งผลต่อการเล่าเรื่องที่แตกต่างกันด้วย มีการทดลองหนึ่งนะคะ เขานั้นฉายภาพวิดีโอค่ะ ของคนที่เดินชนแจกันแล้วตกลงมาแตกด้วยความไม่ตั้งใจนะคะ โดยเขาให้คน2กลุ่มค่ะ กลุ่มแรกก็คือคนที่ใช้ภาษาอังกฤษ อีกกลุ่มหนึ่งคือคนที่ใช้ภาษาสเปนนะคะ ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วก็ออกมาอธิบายว่าเขาเห็นอะไรในคลิปนี้บ้าง ผลทดลองนั้นนะคะ พบว่าสิ่งที่คนอังกฤษสรุปได้เนี่ยก็คือ แจกันแตกเพราะมีคนเดินมาชนมันตกลงมา ส่วนคนที่ใช้ภาษาสเปนเนี่ยจะสรุปได้แค่ว่ามีแจกันแตกหลายคนอาจสงสัยนะคะว่าแล้วทำไมคนสเปนถึงจำได้แค่นั้น นั่นก็เป็นเพราะว่าภาษาสเปนนั้นจะคำนึงถึงเจตนาด้วยนะคะ หากเป็นอุบัติเหตุแล้วนะคะ ชาวสเปนจะเลือกตัดส่วนที่เป็นผู้กระทำออกไป โดยเขาจะไม่ให้ความสำคัญกับส่วนนั้นค่ะ และก็มองว่าไม่มีความจำเป็นที่ต้องจดจำส่วนนั้น ซึ่งเรื่องนี้มีความสำคัญมากนะคะ เพราะมันสะท้อนให้เห็นว่าถึงแม้เราจะเผชิญกับเหตุการณ์เดียวกัน แต่คนที่ใช้ภาษาต่างกันเนี่ยก็จะมีมุมมองต่อเรื่องนั้นๆเนี่ยไม่เหมือนกัน และพอมีมุมมองที่แตกต่างกัน ก็จะนำไปสู่วิธีคิดและการแก้ปัญหาที่แตกต่างกันด้วย ซึ่งเรื่องราวเหล่านี้ท้ายที่สุดก็ส่งผลกระทบต่อการตัดสินคดีต่างๆ รวมไปถึงการตัดสินใจร่วมกันของคนต่างชาติต่างภาษาด้วยค่ะ นอกจากนี้ภาษาก็ยังส่งผลต่อความเชื่อและค่านิยมอีกด้วยค่ะ อย่างในประเทศไทยเองนะคะ เราถือเป็นหนึ่งในประเทศที่ให้ความสำคัญกับเรื่องของอาวุโสเป็นหลัก ซึ่งสะท้อนมาจากการใช้คำว่าครับหรือค่ะท้ายประโยคเพื่อแสดงความเคารพคู่สนทนานะคะ แตกต่างจากประเทศฝั่งตะวันตกที่ไม่ได้มีการใช้รูปแบบนี้กันในขณะเดียวกันเราก็มีสรรพนามที่ใช้เรียกแทนตัวเองที่แตกต่างกันในแต่ละสถานะ ตั้งแต่เรา ผม หนู ดิฉัน ข้าพเจ้า หม่อมฉัน เป็นต้น ซึ่งแต่ละสรรพนามก็จะใช้แตกต่างกันตามสถานะของอีกฝ่าย เกาหลีและญี่ปุ่นเองก็ถือเป็นอีก2ประเทศที่ให้ความสำคัญกับเรื่องของอาวุโสเช่นเดียวกันนะคะ อย่างเกาหลีใต้ก็จะมีคำว่าโยหรือสมิดาที่คล้ายๆกับคำว่าครับหรือค่ะของเรา และเหล่าคำกริยาของภาษาเกาหลีเนี่ยก็สามารถผันเป็นรูปอื่นเพื่อที่จะแสดงความเคารพต่อคู่สนทนาที่อาวุโสกว่าได้ด้วยค่ะ ส่วนในภาษาญี่ปุ่นเองก็มีคำว่าให้นะคะ ที่แปลว่าครับหรือค่ะ ที่สามารถใช้ได้กับทุกสถานการณ์นะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าต่อท้ายประโยคด้วยคำว่าเอ๊ะก็จะแปลว่าครับหรือค่ะเช่นเดียวกัน แต่จะใช้ได้กับคนระดับเดียวกัน หรือคนที่มีอาวุโสน้อยกว่าเรานั่นเองค่ะ ในทางกลับกันนะคะ ภาษาเกาหลีและภาษาญี่ปุ่นนั้นเป็น2ภาษาที่ให้ความสำคัญกับเรื่องของเวลาค่ะ เพราะว่าในไวยากรณ์ของเขาจะมีการผันตามลำดับเวลาที่เปลี่ยนแปลงไป ในขณะที่ประเทศไทยเนี่ยคำศัพท์ที่เราใช้ก็จะเป็นคำเดิม ไม่ว่าเราจะพูดถึงอดีตปัจจุบันหรืออนาคตนั่นเองจากตัวอย่างที่ได้เล่ามาทั้งหมดนี้นะคะ จะเห็นได้ค่ะว่าภาษานั้นมีส่วนในการกำหนดแนวคิดและวัฒนธรรมของคนในแต่ละพื้นที่ค่ะ จึงไม่แปลกใจเลยนะคะว่าคนที่มีความสามารถหรือว่าเข้าใจภาษาอื่นๆได้หลากหลายเนี่ยจะมีมุมมองต่อโลกที่กว้างกว่าคนอื่นนั่นเอง และนี่ก็อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งนะคะที่อธิบายได้ดีค่ะว่าทำไมธุรกิจถึงประสบความสำเร็จในประเทศหนึ่งมากๆ แต่พอออกไปทำธุรกิจต่างประเทศที่ใช้ภาษาและวัฒนธรรมที่แตกต่างกันแล้วเนี่ย ธุรกิจเหล่านั้นอาจจะไม่ได้ประสบความสำเร็จเหมือนเดิม และทั้งหมดนี้ก็ทำให้เราเห็นนะคะว่าทำไมเราถึงควรให้ความสำคัญกับการเรียนรู้ภาษาของประเทศอื่นๆ เพราะสิ่งที่เราได้รับแล้วนอกจากจะเป็นภาษาใหม่ เรายังได้เข้าใจและเปิดมุมมองใหม่ๆ มากขึ้นอีกด้วย ซึ่งการมีมุมมองใหม่ๆที่รอบด้านแบบนี้ก็จะกลายมาเป็นโอกาสทางธุรกิจที่จะมากขึ้นตามไปด้วยในอนาคตนั่นเอง การลงทุนในความรู้ไม่มีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรกดติดตามลงทุนแมนได้ในทุกช่องทาง เริ่มจาก Subscribe และกดกระดิ่งช่อง YouTube ของลงทุนแมนไว้ตอนนี้เลย